เอาเท่านี้เลยเนาะ0 บาทนะดูก่อน ชึบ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 340เอา300 บาท สุดท้าย แปลกเว้ยปกติกูจะลดแทบตายโดนด่ายับเลย วันนี้ไม่โดนด่า อ่ะ ไปเปื่อยวันนี้เปื่อยจัดเลย วันนี้แดงสวยมาก แดงแป๊ด อ๋อในตลาดนิยมตรงนี้นะ เป็นไงข้างในขายได้ไหม คนเยอะอยู่ใช่ไหมพอได้เนาะเรื่อยๆเนาะ ช่วงนี้ก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เบิร์นกันไปก่อนหน้าฝนหน้าฝน ต้มไม่จ้าต้มได้วัวจับไปเปื่อยใหม่ๆเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อย340เอา300 บาท ล้นๆจุกๆน้ำต้มนี่เอาไงดี
บอดานิ้ว
เอาเปรี้ยวเนาะแล้วก็อะไรอีก เปรี้ยวอย่างเดียวเลย เปรี้ยวอย่างเดียวเลยหนึ่งแล้วก็น้ำต้มไม่ได้ปรุงอีกหนึ่งเนาะไปเสริมทับหน่อย เผื่อติด เพลินติดเพลิน ใส่ถุงไซส์ใหญ่นะอันนี้ใส่ถุงไซส์ใหญ่ มันเลยใส่ทีเดียวหมด กระเด็นกระดอน โอเค เอาต้มอะไรดีครับ เป็นถุงถุงละ50 บาทมีเปรี้ยวมีขมไปปรุงเองไปจิ้มน้ำจิ้ม อันนี้ปรุงเปรี้ยวถุงยาว
พี่ขายให้ไหม ให้หนูขายให้ไหม
เอานี่อีกถุงหนึ่ง น้ำจิ้มไปอีก2อีลำยองโอ้โหอีลำยองเห็นผู้ชายไม่ได้เลยใจเย็นนะ300 บาทขอบคุณมาก
ให้หนูขายให้ไหม
ลำยอง ขายของเร็วๆสิ อีห่ามึงเอ้ย หน้าบาร์มันกระด้งเลย
เอาไหนคะ
เสียใจด้วยเขา
เป็นถุงนะคะ
ลำยองเสียใจด้วยเขามีเมียแล้ว
เอาไข่เอา
อ้าวโอคาอีห่ามึงให้กูขายเองอีก อ้าวเฮ้ยโสดว่ะลำยอง เฮ้ยเขาโสด
อย่าดีเขินอยู่
กระพือเลยนะมึงกระพือเลยนะมึง